เป็นวิทยาศาสตร์ นะครับ อย่างสมมุติว่าโค้ชเชื่อว่าโค้ชจะรวยเพราะถูกลอตเตอรี่เนี่ยผิดไหม
ไม่ผิด
ลอตเตอรี่มันดูมอมเมาประชาชนนะ ผิดไหมอะ ใครคิดว่าถ้าเราอยากจะรวยด้วยอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่มันสุจริตอะ มันถูกหรือผิด ถูกก็ได้ผิดก็ได้แล้วแต่มุมมองแต่ละคนถูกไหม แต่มันอยู่ที่ตัวเราอะเรายอมรับว่าสิ่งนั้นถูกหรือเปล่าแล้วเราจะลงมือทำสิ่งนั้นน่ะต่อเนื่องไปแค่ไหนถูกไหม เจ็บแล้วจำไหม ไม่จำไปซื้อต่ออีกงวดต่อไป เพราะว่าอะไรลอตเตอรี่ช่วยชาติใช่ไหม สลากกินแบ่งรัฐบาลนะใช่ไหมครับเงินที่เราจ่ายไปแปดสิบรัฐบาลไปทำอะไร ไปจ่ายรางวัล หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสี่สิบก็เอาไปทำบุญทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะให้กับสาธารณประโยชน์ประเทศชาติ นะครับถ้าไม่อยากเสียเงินแปดสิบก็ซื้อสลากออมสินสลากธกสไว้ซื้อไว้เหอะเราไม่รู้หรอกจะได้รางวัลเมื่อไหร่ใช่ไหมสลากออมสินสลากธกสอยู่กับเราไปตลอดใช่ไหม
ใช่
พอครบสัญญาเราก็ได้เงินคืนใช่ปะ
ค่ะ
เออ ถ้าอยากได้เงินต้นไว้อะนะก็ซื้อแบบนั้น แต่ถ้าอยากแบบให้ช่วยชาติก็ซื้อสลากสลากลอตเตอรี่ไปนะครับ <laughs> นะครับ
ไอสอนเมื่อวาน
อ่าใช่นะครับ
นะไอ สอนเมื่อวาน ไอซื้อยัง